มาฮู้จักพื้นที่นวัตกรรมการศึกษากั๋นครับ หลังจากตี้คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันตี้ 29 พฤศจิกายนตี้ผ่านมา เห็นชอบหื้อจัดตั้งพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาเพิ่มเติมแหม 11 จังหวัด นั่นก็คือสุโขทัย แม่ฮ่องสอน กระบี่ ตราด สระแก้ว จันทบุรี ภูเก็ต สงขลา สุราษฎร์ธานี และอุบลราชธานี รวมถึงกรุงเทพมหานครตวยนะครับ แล้วพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาเนี่ยคืออะหยัง พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาหรือว่า Education Sandbox ก็คือพื้นที่นำร่องการปฏิรูปการบริหารและการจัดการการศึกษาครับ สนับสนุนการสร้างนวัตกรรมการศึกษา ซึ่งเป็นพื้นที่ระดับจังหวัด ตี้สถานศึกษานำร่องสามารถตี้จะจัดการเฮียนการสอนสอดคล้องกับบริบทในพื้นตี้ โดยสามารถมีการบริหารจัดการตี้ยืดหยุ่นคล่องตั๋ว บ่ต้องอิงกับกฎระเบียบตี้บ่จ๋ำเป๋น หรือว่ากฎระเบียบตี้บ่เอื้อจากตางส่วนกลางครับ มีกลไกการจัดการศึกษาระหว่างภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจึงเป๋นพื้นตี้ตี้เปิดโอกาสหื้อผู้ตี้เกี่ยวข้องกล้าทดลองเยียะสิ่งใหม่ๆ แก้ปัญหาด้วยแนวคิดใหม่ หากบ่ประสบผลสำเร็จ สามารถลุกขึ้นมาปรับปรุง ทดลอง พัฒนาใหม่ได้จ๋นกว่าจะมีผลสัมฤทธิ์ตี้ดีครับ พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาในปัจจุบันเนี่ย ก่อนหน้านี้มีการจัดตั้งมาแล้วแปดจังหวัด นั่นก็คือตี้ศรีสะเกษ เจียงใหม่ ระยอง กาญจนบุรี นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสตูลครับ ก็เยียะหื้อปัจจุบันเนี่ยมีพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของประเทศไทย รวมทั้งสิ้น 19 จังหวัดนั่นเองครับ เหตุผลในการจัดตั้งพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาแต่ละจังหวัดก็จะแตกต่างกันไปครับ อย่างเช่นในพื้นที่ภาคเหนืออย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ย เพราะว่าอยู่ในพื้นที่สูง ติดกับชายแดน มีเด็กด้อยโอกาสจำนวนนัก มีผู้เฮียนและประชาชนหลากหลายชาติพันธุ์ มีปัญหาการขาดแคลนครู เยียะหื้อการเฮียนฮู้ของนักเรียนขาดความต่อเนื่องครับ จังหวัดมีการจัดตั้งองค์กรต่างๆ เพื่อพัฒนาการศึกษาของจังหวัด หื้อความสำคัญกับการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ฮวมกลุ่มเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และจะใช้ประโยชน์จากการเป็นพื้นที่นวัตกรรมเนี่ยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนครูและผู้บริหารสถานศึกษาครับ จังหวัดแป้เองก็ได้มีการจัดทำหลักสูตรไม้สักและผลิตภัณฑ์ไม้สักสำหรับโรงเรียนฮ่วมพัฒนาครับ เพื่อหื้อเข้ากับบริบทของท้องถิ่นตี้มีพื้นที่ปลูกเก๊าสัก มีผู้ประกอบอาชีพเฟอร์นิเจอร์ไม้สักจำนวนนักครับ ซึ่งการพัฒนาหลักสูตรดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นโอกาสตี้จะได้มีการจัดตั้งเป็นพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาในอนาคตของจังหวัดแป้ครับ